เห็นหลายๆช่องนะคะ เห็นคนอื่นเจริญรุ่งเรืองเนาะ เอาจริงๆนะ แสดงความดีใจกับเขาไม่ได้อย่างจริงใจ และยังพยายามขุดคุ้ยนะคะ เหมือนเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ อันนี้หยิบยกทุกเรื่องดราม่าในตอนนี้เลย บอกว่าจบแล้วสิ้นแล้วโตเกียวปะเท้าสังกานะคะ พินิจพิจารณาเขาเจริญรุ่งเรืองต้นทุนเข้ามาอย่างสติ ไอ้คนเขียนเนี่ยมีสติที่จะโพสต์ไหมนะคะ แล้วมาเรื่องของน้องพู่กันทั้งคู่เนาะ กำลังสร้างบ้านสงสารน้องพู่กันนู่นนี่นั่นนะคะ แม่ตั๊กเขามีสติเขาวางพร้อมการวางเงินถึงแม้ พู่กันพร้อมจะยื่นเงินให้กับน้องใบปอ ใบปอเขาก็แบ่งคนละครึ่งเพื่อบัญชีนะคะ และหนึ่งสิ่งปัจจัยถึงแม้ว่าน้องพู่กันนะคะจะหยิบยกให้ น้องใบปอแมงปอเนาะเพื่อที่จะทดแทนคุณแม่นะคะเพราะเขาดูแลและส่งเสริมน้องพู่กันมานะระหว่างขาดและเรียนรู้เรียนตั้งแต่ม.1 เนาะม.2 นี่เข้าปี 3ของเขาบอกเลยว่าน้องเขามีหัวใจที่มีพลัง และคำพูดของน้องที่บอกว่าให้อภัยซึ่งกันและกันคนเราทำผิดกันได้ ถ้ารักหนูรักน้องนะคะ พูดคุยกันดีกว่าทะเลาะกัน และนี่พอเขาดังนะคะมีอะไรผุดๆเตรียมแต่จะดราม่าเนาะพลังน้องจะสู้ไหวได้ขนาดไหนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่บอกเลยว่าหัวใจเขาแก่งอยู่ละเพราะเขาเกิดมาด้วยดราม่าเนาะชีวิตเลิกลา และหนึ่งสิ่งเขาก็อยู่ในโลกออนไลน์มา7 8 9 ปีนะเขารู้เขาเจอถล่มเจอดราม่าหลาย เขาเรียกหลายคลื่นนะหลายก้อนที่มันใหญ่โตแต่เขาก็ผ่านพ้นมาได้ในจุดปัจจัยมองไปเป็นธุรกิจแต่หัวอกของ น้องพู่กันกับน้อง แมงปอเนี่ยจะมีแรงสู้ไหวไหมนะคะก็ขอเป็นกำลังใจเด้อเอาตรงๆเลยนะโชคดีบุญนะถึงแม้ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นได้มาเปิดให้โลกกว้างนะโหนกระแสเป็นสื่อนำนะให้ผู้มีใจนะรักและสงสารน้องได้ยื่นมือช่วยเริ่มต้นตั้งแต่คุณดิวนะคะ ซอฝันนะคะซอฝ้ายเนาะแล้วก็ แม่ตั๊กนะแล้วก็ยังจะมีอีกหลายๆคนที่เข้ามาแม้กระทั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เตรียมตัวเจอกันอาทิตย์นี้ด้วยนะทุกคนแม่สารพัด เตรียมพร้อมโจมตี มีสารพัดว่า โตเกียวไม่ใช่โรงทานที่จะรับนู่นนี่นั่นอย่าไปคิดแทนเขาอย่าไปพินิจพิจารณาคนป่วนเนี่ยหวังดีประสงค์ร้ายมันมีมากกว่าหวังร้ายประสงค์ดีนะคะเอาจริงๆที่เห็นกันทุกกลุ่มแต่ในโลกออนไลน์ใครจะเข้มแข็งและอยู่ได้ยายจ๋าก็หวังว่าเนาะน้องพู่กันนะคะมี ผู้นำที่ดีนะคำสอนของพี่ดิวของแม่ตั๊กของซอขวัญแล้วก็ซอฝ้ายนะคะขอให้เป็นเด็กที่น่ารักกตัญญูรู้คุณและอย่าลืมวันนี้นะอย่าเหลิงอย่าลืมตัวรู้จัก save รู้จักเก็บทำตัวน่ารักสม่ำเสมอก็จะมีแม่แม่ FC ทั่วโลกรักนะยาวไกลเพราะความห่วงคือนะคะคนเราเนี่ยมันเหมือนก้าวกระโดดความโชคดี เขาเรียกว่าทุกขลาภเนาะถ้าเปรียบเทียบจากทุกข์หนักกลายเป็นลาภโชคใหญ่หลายๆคนเข้ามาตุ้มแต่ทีนี้การรักษาความดีนะคะให้แม่ๆทั่วโลกให้แม่ๆผู้ที่อุปถัมภ์ที่หยิบยื่นเข้ามาไม่มาเสียใจภายหลังก็อยู่กับน้องทั้งสองคนและไอ้ประเภทที่ป่วนคอมเมนต์ทั้งหลายในข้างล่างนะคะโอ้ยเนาะนี่แหละเขาเรียกว่า คนมีบุญ ต้องมีมารนะคะไม่มีมารบารมีไม่เกิดแต่ว่าก็ต้องเอาชนะมารเหล่านี้ให้ได้แล้วยืนอย่างเข้มแข็งเป็นตัวตนของตัวเอง ก็จะอยู่รอดใน สังคมออนไลน์ใช้สติที่สุดแต่ยายจ๋าก็ ไม่ห่วงมากตรงที่ว่า ภาพแบบอย่างนะคะแล้วก็ผู้นำทุกคนเนาะที่คอยพยุงน้องเนี่ยสุดยอดผ่านพ้นดราม่ามามากมายนะคะจงจำคำสอนของทุกท่านไว้เด้อสองคนเนาะผู้กันกับน้อง แมงปอนะคะขอโทษขออภัยเสนอบ่อย คนไหนไม่ชอบเบื่อก็เว้นนะคะสำหรับวิดีโอช่วงนี้ เนาะ